จับตาผลดี ผลเสียคลังขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปลายปีหน้า ขณะที่อดีตรัฐมนตรีคลังหนุนขาดดุลงบประมาณปี ห้าเก้า เพิ่มเป็น สามแสนล้านบาท ราคาทองคำพุ่งขึ้นแรงเช้านี้ เปิดตลาดทะยานขึ้นทันทีบาทละ สี่ร้อย บาท กูรูด้านการลงทุนระบุน่าลงทุนระยะยาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยง News at Noon นะครับ วันนี้อยู่กับผมจิรติคันติพโลและคุณศินิดาเพชรวีรกุลครับ
ค่ะยังคงเกาะติดบรรยากาศการลงทุนอยู่นะคะหลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ลุ้นกันนะคะสำหรับ หนึ่งพันหกร้อย จุดของดัชนีหุ้นไทยท่ามกลางหลากหลายตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือว่ายูโรโซนก็ดีนะคะก็ยังคงบ่งชี้ถึงการฟื้นตัวขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปของเศรษฐกิจนะคะก็เชื่อมโยงมายังภูมิภาคเกิดใหม่รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีนะครับล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นเอเชียก็บวกสดใสทีเดียวครับหลังจากที่ราคาพลังงานมีการปรับตัวบวกขึ้นมาในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนอกเหนือจากพลังงานเองอย่างราคาน้ำมันนะคะทองคำปรับตัวพุ่งขึ้นแรงเช่นเดียวกันนะคะในชั่วข้ามคืนเนี่ยปรับตัวขึ้นไปกว่า สี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ด้วยกันท่ามกลางความผันผวนของตลาดการเงินโลกนะคะจับตามองกันค่ะว่าในเรื่องของตลาดหุ้นที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะคะกับตลาดของโภคภัณฑ์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยณขณะนี้นะคะนักลงทุนให้น้ำหนักการลงทุนไปยังทิศทางไหนค่ะและก่อนที่จะไปติดตามดูหลากหลายปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุนนะคะมาติดตามหนึ่งประเด็นสำคัญในประเทศนะคะโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะคุณสมหมายภาษีนะคะก็ประกาศชัดเจนนะคะว่าจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ของไทยเองนะคะจากปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าจะคาดการณ์นะคะว่าขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะภายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้รัฐบาลนะคะสามารถจัดเก็บภาษีนะคะถ้าเทียบเป็นเม็ดเงินอีก หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาทด้วยกันในประเด็นดังกล่าวเหล่านี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะคะในช่วงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยอย่างค่อยเป็นค่อยไปในภาพรวมปีหน้าวันนี้มาวิเคราะห์ภาพนี้พร้อมกันนะคะกับดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ในมุมมองของอาจารย์ครับมองเห็นความจำเป็นแค่ไหนครับที่กระทรวงการคลังจะมีการขึ้นภาษี VAT ในช่วงปีหน้าครับ
คือถ้าพูดถึงความจำเป็นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวรัฐบาลเองก็มีฐานของภาษีที่มีการลดหย่อน แล้วก็มีการลดอัตราภาษีหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยพอเราจะเข้าสู่ เอฟ ที เอ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าเป็น เอ อี ซี นะครับหรือว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยภาษีศุลกากรก็จะลดน้อยลงนะครับพอเราลดภาษีเงินได้นิติบุคคล ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปรับเปลี่ยนขั้นบันไดต่างๆของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ ฐานของภาษีที่รัฐบาลจะต้องหาเพื่อที่จะใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าใช้ในการดูแลประชาชนในระยะยาวเนี่ยก็จะต้องเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ในการที่หารายได้เข้ามาชดเชยในส่วนที่ ชดหายไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าภาษีมูลค่าเพิ่มก็เป็นตัวหนึ่งที่รัฐบาลคิดนะครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วเนี่ยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มของไทยคือ
ค่ะ
VAT เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถือว่าค่อนข้างจะต่ำในอาเซียนนะครับ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
รัฐบาลเองก็เหมือนกับคสช.ก็วางแผนไว้ว่าจะเพิ่มจากเจ็ดเป็นสิบการที่คลังเนี่ยนะครับบอกว่าจากเจ็ดเป็นแปดก็เพื่อทำให้ระบบเศรษฐกิจไม่ช็อกเร็วเกินไป
ค่ะ
เศรษฐกิจที่กำลังเป็นช่วงขาขึ้นเนี่ยการเพิ่มจากเจ็ดเป็น
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจรับได้นะครับคือผมคิดว่าจากเจ็ดเป็นแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานที่เหมาะสมกับในช่วงของเวลาที่เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแต่แน่นอนฮะประชาชนคนไทยหรือคนทั่วไปเนี่ยภาษียิ่งต่ำเนี่ยคนก็ยิ่งชอบนะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองฮะในเชิงของผู้บริหารภาษีเนี่ยผู้ที่จะบริหารรายได้เข้ารัฐเนี่ยผมคิดว่าการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาอยู่ในระดับจากเจ็ดเป็นแปดหรือในอนาคตจะเป็นสิบเนี่ยยังอยู่ในฐานที่ประเทศในอาเซียนส่วนใหญ่ใช้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้กับรัฐครับ
ครับ
ค่ะ และในท่ามกลางภาวะนะคะที่เศรษฐกิจอาจจะยังฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือว่ายังไม่สดใสมากนักนะคะ การขึ้น เจ็ด เป็น แปด ในช่วงปีหน้านั่นคือตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันนี้มองเป็นความท้าทายหรือเปล่าคะ ถ้ามองในนัยยะของการอุปโภคบริโภคของประชาชนเองอะคะ
ผมคิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวกึ่งบวกนะครับคือเดิมเนี่ยเราจะเห็นประกาศคสช.จะเพิ่มจากเจ็ดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับ
ค่ะ
การที่รัฐมนตรีมาประกาศอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งก็มีแนวคิดมาก่อนว่าถ้าจากเจ็ดเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะช็อกระบบเศรษฐกิจเร็วเกินไปทำให้คนปรับตัวไม่ทันและเศรษฐกิจปรับตัวไม่ทันนะครับ การทยอยปรับทีละ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเจ็ดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะสมเพราะเศรษฐกิจกำลังจะเป็นช่วงขาขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญต้องถือว่าเป็นความท้าทายนะฮะเพราะว่าภาพสำคัญคือญี่ปุ่นเนี่ยพอขึ้นภาษีการค้าจากห้าเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่นช็อก
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือมีเศรษฐกิจซึมเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยจากเจ็ดเป็นแปดก็ถือว่าบรรเทาปัญหานะครับไม่ให้ช็อกเร็วเกินไปอันที่สองเนี่ยก็คือว่ามันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเป็นช่วงขาขึ้นก็คือรัฐบาลก็บอกว่าปีหน้าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจควรจะฟื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่ารัฐบาลจะอัดฉีดเม็ดเงินลงลงระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถือว่าเป็นไตรมาสที่สามปีหน้าเนี่ยกันยาและเข้าไตรมาสที่สี่คือตุลาเนี่ยเศรษฐกิจโลกควรจะฟื้นเศรษฐกิจไทยก็ควรจะฟื้น
อืม อืม
ดังนั้นการเพิ่มจากเจ็ดเป็นแปดในช่วงนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเหมาะสมกับช่วงเศรษฐกิจที่กำลังเป็นช่วงขาขึ้นประชาชนน่าจะพร้อมจ่ายภาษีที่สูงขึ้นนะครับและที่สำคัญคือว่าถ้าสมมติเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นนะครับหรือว่ามีปัญหา ติดขัดว่าเศรษฐกิจไม่เติบโตอย่างดีเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะคงไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะเลือกช่องทางนั้นถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องตรึง
อืม
VAT ไว้ที่เดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ สำหรับการจัดงบประมาณในปี ห้าเก้า ครับที่คาดว่าจะมีการจัดงบขาดดุล สามแสนล้านบาทเนี่ยนะครับอาจารย์มองว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับ
คือผมคิดว่าประเทศไทย ก็หนึ่งก็คือเรารักษาวินัยทางการคลังนะครับ
อืม
เราโดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องการให้งบประมาณเนี่ยนะครับขาดดุลไม่มากนะครับแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ซึ่งปกติในอดีตเนี่ยไทยก็เคยขาดดุลประมาณ สี่แสนล้านเนี่ยนะครับหลังๆก็พยายามย่อลงมาแล้วก็กระทรวงการคลังก็อยากจะทำงบประมาณสมดุลก็คือขาดดุลน้อยลงแต่ว่าพอเราจะวางโครงสร้างพื้นฐานประเทศใหม่ก็คือมีระบบโลจิสติกส์ระบบคมนาคมเนี่ยนะครับที่จะมีการลงทุนทั้งรถไฟรางคู่ลงทุนทางด้านทางบกทางน้ำทางรางทางอากาศเนี่ยนะครับการที่จะใช้งบประมาณขาดดุลนะครับเพื่อไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ถือว่ามีเหตุผลรองรับได้เพราะว่า ไม่ว่าเราจะกู้เข้ามาเพื่อการพัฒนาเนี่ยแต่ จี ดี พี ฐานจะโตขึ้นก็จะมีเงินในการใช้คืนหนี้อยู่แล้วนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าขาดดุลสี่แสนอ่าสาม สามแสนล้านเนี่ยก็ไม่น่าจะผิดวินัยทางการทางการคลังมากนักเพราะก็ยังอยู่ในกรอบ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ภาพของการที่
ครับ
หนี้สาธารณะก็ควรจะอยู่ในวงเงินประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับคือ ทำงบประมาณขาดดุลเพื่อสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอยู่ในกรอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความโดดเด่นบนเวทีโลกผมคิดว่าก็ไม่ได้ขาดทุนขาดดุลกันงบประมาณมากนะครับจาก สองจุดห้า แสนล้านมาเป็น สามแสนล้านเนี่ยก็เพียงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นความเหมาะสมในการที่จะวางโครงสร้างพื้นฐานและก็วางรากฐานในการทำให้เศรษฐกิจโตได้เฉลี่ยใกล้เคียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะและขออนุญาตมองเชื่อมโยงไปยังการประชุมกนงสิบเจ็ดธันวาคมนี้ด้วยนะคะในมุมมองของอาจารย์เองนะคะมองว่าแบงก์ชาติเองควรจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าคงไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะมุมมองนี้มองยังไงบ้างคะ
คือข้อแรกเนี่ยนะฮะก็คือตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ต่ำสุดในรอบ หกสิบ เดือนนะครับ แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็ก็คือต่ำสุด ในรอบหลาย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 เดือนเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับมากมายนักอาจจะ สี่ห้าเดือนประมาณนั้นนะครับเพราะค่อยๆปรับลงเพราะฉะนั้นอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่ทางประเทศไทยยังใช้เป็นกรอบในการ ดูนโยบายการเงินเป็นสำคัญเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบประมาณ
อืม
จุดห้า ถึง สาม อยู่ในช่วงซึ่งเงินเฟ้อพื้นฐานที่อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เนี่ยก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังมีการฟื้นตัวหรือมีการเติบโตที่พอใช้ได้ยังไม่ถึงกับซึมเศร้าหรือว่าซบเซานะครับเพราะฉะนั้นกนง.ก็ คงตรึงดอกเบี้ยได้นะครับไม่มีเหตุผลที่จะต้องเร่งลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจในระยะปานกลางเนี่ยก็คือไตรมาสที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยทิศทางเป็นขาขึ้นแบงก์ชาติและหน่วยงานต่างๆก็มองว่าปีหน้าไทยน่าจะโตได้ใกล้เคียง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคือโตจากปีนี้ที่อาจจะโต
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะเศรษฐกิจขาขึ้นเนี่ยก็ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้อง
อืม
ลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจประเด็นต่อมาก็คือว่าประเทศไทยจำเป็นที่ต้องส่งเสริมการออมในระยะยาวเพื่อใช้เงินในการลงทุนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายกับเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในสัดที่ปริ่มๆใกล้ๆกันก็คือทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงคือเอาอัตราดอกเบี้ยลบด้วยเงินเฟ้อเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็ใกล้ๆศูนย์นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ายังเป็นพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องลดนะเพราะถ้าลดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอาจจะกลับเข้าไปสู่ในแดนติดลบนะครับซึ่งก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมการออมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นคือ ดร.ธนวัฒน์ พลวิ